ยน หรือเกิดไฟไหม้ในอาคารที่มีการใช้ลิฟต์ นักเรียนจะหนีเร็วที่สุดเลยไปลงลิฟต์ดีไหมคะ เกิดไฟไหม้อยู่ไปลงลิฟต์ เร็วดีลงไปข้างล่างเร็วดีดีไหมเอ่ย อ่าไม่ดีนะคะเวลาเกิดไฟไหม้อาคารนั้นเนี่ยไม่ควรจะใช้ลิฟต์เพราะว่า เพราะว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวไฟไหม้สายแล้วลิฟต์ตกลงไป อ่าก็มีเหตุผลเพราะอะไรลิฟต์เนี่ยมันใช้อะไรในการขึ้นและลงไฟฟ้าถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นเนี่ยจะไฟจะดับค่ะนักเรียนถ้าไปใช้ลิฟต์ลิฟต์มันจะทำงานไหมคะไม่ทำงานเผลอๆตอนแรกเนี่ยกดเข้าไปได้ไฟยังไม่ดับพอนักเรียนไปอยู่ในลิฟต์ไฟมันก็ไหม้ไหม้ไหม้มันทำให้ไฟดับปุ๊บนักเรียนอยู่ในไหนคะ ในลิฟต์แล้วก็ออกไม่ได้แล้วค่ะนักเรียนแล้วพอไฟมันไหม้เยอะๆลิฟต์เนี่ยมันจะกันความร้อนไหมคะ ไม่ค่ะมันก็จะร้อนนะคะถึงมันจะไหม้ไหม้ไหม้เข้ามาในลิฟต์แต่ว่าถ้ามันไหม้รอบๆตัวลิฟต์ลิฟต์ก็จะร้อนอุณหภูมิก็จะสูงนักเรียนอาจจะไม่โดนไฟไหม้แต่นักเรียนจะ แพ้อุณหภูมิที่มันสูงเกินไปเสียชีวิตภายในลิฟต์ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าไฟไหม้อย่าใช้ลิฟต์ค่ะให้หาทางออกที่เป็นบันไดนะคะ หรือต่อมา ถ้านักเรียนหาทางออกไม่ได้หาบันไดไม่เจอแต่ไปเจอหน้าต่างให้เปิดหน้าต่างแล้วขอความช่วยเหลืออาจจะมีสัญญาณโบกขอความช่วยเหลือถ้าเป็นตอนกลางคืน ควรจะมีถ้าในบ้านหาไฟฉายได้ก็หาไฟฉายมาเพื่อที่ คนที่อยู่ข้างนอกเขาจะได้สามารถขึ้นไปช่วยนักเรียนได้ทันหรือว่าใช้ผ้าโบกนะคะโบกเพื่อเป็นสัญญาณว่านักเรียนเนี่ยอยู่บริเวณนี้หรือตะโกนขอความช่วยเหลือดังๆไปเลยค่ะเล่นเสียงดังยังไงเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรร้องให้มันเสียงดังๆไปเลยให้คนอื่นเขาได้ยินนะคะ จะสามารถเอาตัวรอดได้ ทีนี้ เรามาดูสัญญาณที่บอกว่า บริเวณนี้มีทางหนีไฟบริเวณไหนคือสัญลักษณ์อันนี้นะคะสัญลักษณ์นี้แปลว่าอะไรรู้หรือเปล่า เก่งมากทางหนีไฟนั่นเองอันนี้คือสัญลักษณ์อะไรคะ เออเครื่องดับเพลิงถ้ามีป้ายนี้แสดงว่าจะมีเครื่องอุปกรณ์ดับเพลิงเนี่ยอยู่ใกล้ๆอันนี้เป็นภาคภาษาไทยแปลด้วยว่า ทางหนีไฟใครอ่านหนังสือไม่ออกบ้าง ไม่มีหนูก็จำตัว ตัวทางหนีไฟจำคำว่าไฟไว้นะคะทางหนีไฟจะได้หาทางหนีถูกถ้าไปเจอเหตุการณ์ไฟไหม้นั้นนะคะ ไหนวันนี้โจทย์หกข้อแล้วใครคิดว่าถ้าเกิดไฟไหม้กับตัวเองจะสามารถหนีไฟได้บ้าง ถ้ามีเวลาเหลือพอคุณครูจะให้นักเรียนมาแสดงการหนีไฟให้ดูนะคะแต่วันนี้วันนี้เวลาเหลือน้อย อ่า ให้นักเรียน จำและนำไปใช้ด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าถ้าเรามีความรู้ไว้เนี่ยอ่า เราจะสามารถช่วยเหลือตัวเองเราตัวเราเองเนี่ยให้ปลอดภัยได้ด้วย อ้าวเดี๋ยวก่อนจะจบ ให้นักเรียนช่วยกันทำกิจกรรมนี้ก่อน อ่ะ ไม่ต้องทำในสมุดค่ะตอบคำถามครูเฉยๆใน Mind Mapping นี้หรือว่าแผนผังนี้จะเป็นแผนผังเกี่ยวกับอัคคีภัยซึ่งทางนี้จะเป็นอะไรคะ สาเหตุลูกศรก็จะชี้มาว่า อะไรคะเนี่ย อันตรายที่เกิดขึ้นจากนั้นลูกศรก็จะชี้มาข้างล่างว่าการป้องกันแล้วก็การหนีไฟเดี๋ยวครูมีข้อความให้นักเรียนเลือกมาใส่ให้ตรงกับหัวข้อนะคะ อ้าวข้อความแรก มองเห็นไหมคะ อ่านว่า อ่าเสียบปลั๊กหลายอันข้อความต่อมาอ่านว่า เสียชีวิตและทรัพย์สินอ่าข้อความต่อมา อ่าไม่ถอดปลั๊กหลังใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าข้อความต่อมา อ่าถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นแล้วอ่ะอีกข้อความหนึ่งอ่านว่า อ่าใช้ผ้าชุบน้ำคลุมตัววิ่งหนีออกมา อ่าถามเลยอัคคีภัยข้อความไหนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ขอเลขที่สิบสี่ค่ะ ใครคะ <coughs> ใช่สุพรรณษาไหมคะ อ๋อใช่พรรษาพรรษาคิดว่าข้อความไหนที่เป็นสาเหตุ ที่เกิดไฟไหม้ได้บ้าง เสียบปลั๊กหลายอัน เอ๊ะใครคิดว่าเสียบปลั๊กหลายอันเป็นคำตอบของสาเหตุด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันมีอีกมีอีกอันหนึ่งที่เป็นสาเหตุ ใครจะตอบเอ่ยข้อความหนึ่งมีอีกข้อความหนึ่งที่เป็นสาเหตุเหมือนกัน ใครจะตอบคะพันษาตอบไปแล้วว่าเสียบปลั๊กหลายอันเป็นสาเหตุ มีอีกข้อหนึ่งค่ะ ใครจะตอบอ้าวไม่ ลุงฤดีจะตอบว่าข้อความไหนเป็นสาเหตุคะ
ไม่ถอดปลั๊กไฟหลังเลิกใช้งานค่ะ
เออไม่ถอดปลั๊กไฟหลังเลิกใช้งานเดี๋ยวเฉลยกันก่อนว่าพรรษากับรุ่งฤดีจะตอบถูกหรือเปล่าไหนใครคิดเหมือนกับพรรษาและรุ่งฤดีบ้าง อ้าวเพื่อนๆต้นทางคิดเหมือนกันเลยอ้าวเฉลย สาเหตุก็คือ ปิ้งเสียบปลั๊กหลายอันใครตอบอันนี้ พรรษาเก่งมากอ่าอีกอันหนึ่ง ไม่ถอดปลั๊กหลังใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าตอบถูกไหมเอ่ยเก่งมากทีนี้ สาเหตุไปละ อันตรายที่เกิดขึ้นคือข้อความไหน ใครจะตอบยกมือ อ้าวอิสริยาขอยกก่อน คุณครูเดินอีกแล้ว อ่าอิสริยาตอบว่าข้อความไหนเป็นอันตรายที่เกิดขึ้น
เสียชีวิตและทรัพย์สิน
เสียชีวิตและทรัพย์สินใครคิดตรงกับอิสริยาเลย อ่าทีม เอ ยกเหมือนเพื่อนเลยทีม B ล่ะคะว่าไงใช่ข้อนี้ไหมคะ ใช่ใครคิดว่าอันอื่นบ้าง ไม่มีงั้นเฉลยใช่หรือเปล่าห้องสองทับหนึ่งจะตอบถูกไหม ปิ้ง เสียชีวิตและทรัพย์สินถูกต้องทีนี้ข้อความไหนเป็นการป้องกัน ใครจะตอบ อ่า นุ่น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  จิรัชยา ตอบว่าข้อความไหนคะป้องกัน ใช้ผ้าชุบน้ำวิ่งหนีออกมา ใครคิดว่าจิรัชยาตอบถูกบ้าง ไหนใครคิดว่ายังไม่ถูกยังไม่ถูก ยังไม่ถูกค่ะ ใครคิดว่ายังไม่ถูกอ่ะอิสริยาจะตอบว่าอะไรคะ การป้องกันคืออะไรเอ่ย ตัวเลือก อ้าวก็ตอบเหมือนกันนี่ค่ะ มันค่ะเมื่อกี้เขาตอบงี้ค่ะ <laughs> อะไรเอ่ยใช่ไหม ใช่ไหมเอาช่วยกันปสองทับหนึ่งคุณครูก็ไม่แน่ใจข้อนี้เหมือนกันว่าการป้องกันน่ะการป้องกัน อ่ะดูตัวเลือกให้นักเรียนเขาดูตัวเลือก อ่าการป้องกันนะคืออันไหน อันไหนคะ อ่าการป้องกันก็คือ ถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้แต่ว่าจิรชดาตอบการหนีไฟมาก่อนค่ะ อ๋ออาจจะให้นึกว่าคุณครูให้ตอบการหนีไฟก่อนใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่ค่ะใช้ผ้าชุบน้ำคลุมตัววิ่งหนีออกมาก็ถูกเหมือนกันอ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ปรบมือดังๆ แสดงความดีใจให้กับตัวเองอ้าวพอแล้ว ทีนี้ในเรื่องของ อัคคีภัยเราก็เรียนจบแล้วนะคะ สำหรับเนื้อหาในชั้นประถมศึกษาปีที่สองภาคเรียนที่สองวิชาสุขศึกษาของเราก็จบลงแล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าคุณครูจะมาทบทวนเนื้อหาทั้งหมดและจะทำการทดสอบหลังเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ